สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนกันเนอะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ก็มาเริ่มต้นกันที่ตลาดต่างประเทศเลย ก็ตลาดต่างประเทศก็คือเขียวกันยกแผงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เนี่ยก็คือปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า จุดนะ บวกมา สามร้อยสิบเจ็ด จุด เอช แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คือบวกมา ห้าสิบหก จุดนะ ปิดไปที่ หกพันสามสิบสาม จุด ส่วน NASDAQ ก็บวกขึ้นมาเช่นกันเนอะ บวกมา สองร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่ง จุด หลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือลงกันไปหมดนะ เช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาก็เลย rebound ขึ้นมากันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันต่อจ้า เราก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยก็คือกราฟของราคาน้ำมัน WTI นี่เลยน้ำมัน WTI นะ ตอนนี้เขาก็อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเก้า นั่นเอง คือแนวต้านของน้ำมัน WTI ก็คือแถวเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คือบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสาม หากเขายืนได้เขาจะมีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสาม เนี่ยเขายืนไม่ได้เขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นกราฟของทองคำโคเมกนั่นเองนะ ทองคำโคเมกตอนนี้เขาอยู่บริเวณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ซึ่งจุดวัดใจของทองคำโคเมกก็คือบริเวณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเอง บริเวณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาเป็นจุดแนวต้านสำคัญนั่นเองนะ หากเขายืนได้เขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้นฟีโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ ซึ่งอยู่แถวบริเวณ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่หากบริเวณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขายังยืนไม่ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสย้อนลงมาปิดแก็บแถวบริเวณ สามพันสี่ เอ่อ สามพันสามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟถัดมาก็คือเป็นของกราฟ บี ที ซี ยู เอส ดี ที นะ ตามที่คุยกันเมื่อวานเนอะ ว่าจุดสำคัญของเขาคือบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นั่นเอง หากเขายืนได้เขามีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ยืนไม่ได้อาจจะไหลลงต่อ ซึ่งวันนี้เมื่อตอน เจ็ดโมงเนี่ยเขาสามารถยืนบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ได้เขาก็มีโอกาสไปทดสอบฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวแถว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นั่นเองนะ แต่หากบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ยืนไม่ได้อาจจะไหลลงต่อได้เช่นกันนะ เพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟถัดมาก็คือเป็น SET Index บ้านเรานั่นเองเนะ ตามที่คุยกันเมื่อวานนี้ ว่าหากบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ยืนไม่ได้เขาอาจจะลงมาทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ จุด ซึ่งเมื่อวานเขาก็ลงมาทดสอบแล้วนะ พอทดสอบเขาก็พยายาม rebound กลับขึ้นไป ซึ่งไปปิดแถวบริเวณ หนึ่งพั หนึ่งร้อยสิบสี่ วันนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อว่า SET Index บ้านเราเขาจะเลือกทางไหนนั่นเองนะ หากเขาสามารถยืนบริเวณ หนึ่งหนึ่งสองสอง ได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาถึงจะ rebound ได้นะ แต่หากบริเวณ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ เขายืนไม่ได้อีกเนี่ยเขาอาจจะไหลลงมา หนึ่งพันเก้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ซึ่งตัวที่กดดัชนีเมื่อวานนี้ก็คือ AOT นั่นเองนะ ตามที่คุยกันเมื่อวานว่า AOT เนี่ยหากเขายืนบริเวณ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ไม่ได้เขาอาจจะลงมาทดสอบเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า นั่นเองนะ แถมเมื่อวานบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขายืนไม่ได้อีก เขาก็ลงมาทดสอบบริเวณ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแถวบริเวณ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นั่นเอง ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันต่อว่าบริเวณ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ของ AOT เนี่ยเขาจะรับอยู่ไหม เพราะหากเขารับไม่อยู่ก็อาจจะไหลลงต่อ แต่หากบริเวณนี้เขารับอยู่เนี่ยเขาก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณ ยี่สิบแปดจุดห้า ได้เช่นกัน และหากบริเวณ ยี่สิบแปดจุดห้า ยืนได้ก็มีโอกาส rebound ต่อได้นั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนตัวที่ประคองดัชนีเมื่อวานวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่เดลนั่นเองนะ ก็พี่เดลเนี่ยตอนที่อัปเดตไปเมื่อวานก็คือบริเวณแนวต้านเขาก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะ คือถ้าหากเขายืนบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ได้เนี่ย ก็มีโอกาส rebound ไปปิด gap บริเวณ หนึ่งร้อยสี่ ได้ แต่หากบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เขายืนไม่ได้เนี่ย เขาก็อาจจะลงมาทดสอบบริเวณ เก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ อีกเช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย